โอเคบ้างครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับเฮียลิเช่นเคยบ้างครับในช่องของเฮียอลิเจวิเจเลนี่ จะลิ จะเลนอี สามนะครับก็ฝากเพื่อกด subscribe ยัดโน่มัน กว่าจะได้เล่นไอ้เหี้ย กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งจริงๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยเพื่อนครับ เราอยู่ที่หน้าเกมของ Hot Fiesta ในค่ายของ Pragmatic Play กันต่อเลยนะ จัดทุนมาที่ สี่หมื่น นะครับเป็นทุนต่อเนื่องจากเกม Sweet Bonanza นะครับ Sweet Bonanza เนี่ยลงที่ช่อง เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ต่อด้วย Bomb Bonanza นะครับลงที่ช่อง เอ็กซ์ สอง แล้วก็มาต่อด้วย Hot Fiesta ยันนอลงด้วยตาตาตาซาซาซาตา Bonanza รอบนี้ Fiesta โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเพื่อนครับอีกสักหนึ่งเกมก่อนที่เฮียจะไปนอนเลยนะ มา วันนี้ลงคลิปน้อยเพื่อนครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดให้แบบเต็มๆเลยนะเวลาที่เฮียเล่นนะตอนนี้สามทุ่มกว่านะครับคลิปนี้ลง คลิปนี้เล่นจบก็จะลงให้ดูพรุ่งนี้เช้านะครับไม่ได้มาตาม Lucky Time นะครับให้ดูบรรยากาศในกลุ่มแทนแล้วกันนะ นะครับเวลาแจ้ง Lucky Time ก็จะแจ้งในลักษณะแบบนี้นะครับ หลักๆก็จะเป็น พี จี Pragmatic แล้วก็ Joker นะครับแจ้งเพื่ออะไรนะครับแจ้งเพื่อเป็นแนวทางที่จะเพิ่มโอกาสให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น แต่อย่างที่เฮียก็บอกเพื่อนๆเสมอนะครับ มันไม่ได้การันตีว่าจะทำให้เราได้ชัวร์แตกชัวร์บวกชัวร์ไม่ใช่ นะครับดูไว้เป็นแค่แนวทางก็พอแล้วอย่าไปหวังอะไรกับมันมาก นะของแบบนี้มีได้มีเสียให้จำไว้เลยบ้างครับโอ้เดี๋ยวนะ คลีโอคาตา respin แตกนอกหกร้อยกว่าเท่า bet หนึ่งบาทนี่ ไอเกมนี้มันแตกนอกโหดนะคลีโอแคตาเนี่ยนะครับ สุด อ่ะเนี่ยนะครับบรรยากาศในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนแบบนี้แหละนะคนแตกคลีโอแคตาเยอะเว้ย ใครเล่นเกมไหนแตกก็จะมาส่งรูปแลกเปลี่ยนกันไปประมาณนี้นะครับเข้ากลุ่มก็ดูได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปปักหมุดไว้แล้ว อ่ะ จัดเลยเพื่อน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา bet ก่อนก็ได้มา เผื่อฟุกเข้า free spin แบบรวดเร็วนะครับ เมื่อกี้เกม Bomb Bonanza เนี่ยเข้า free spin bet ร้อยไปสามรอบนะครับกว่าจะแตกนะ อ่ะมาดูกัน มาแล้ว <laughs> เยอะๆเพื่อน สามหนึ่ง สองสองหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง โอ้ยอย่าเอ้ยสิบสาม free spin ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะครับ แต่อย่างน้อยๆก็ให้เราสักสามสี่พันแล้วกันเพื่อนเอา ขอแบบน้อยๆเลย รวบมัน ดึงมามาแล้วคูณสามด้วย ใช้เทคนิคการดึงม้าไปครับ ปันบลือ ตัวเดียวไม่พอไอ้เพื่อน ดึงม้า ดูทรงแล้วน่าจะมาตัวเดียวหรือไม่ก็แค่สองตัวเท่านั้น ขออภัยบ้างครับ มาแล้วสองเหลือสามฟรี ไป กี่หมุนอีกสองหมุน โอเคเอาสุดท้าย โอ้ย มาเร็วก็ไม่จ่ายเข้าง่ายก็ไม่เต็ก อะไรวะเพื่อน เอาไปต่อเพื่อนครับ มาอีกแล้วว่ะเฮ้ยเข้าดีว่ะ เข้าดีว่ะเฮ้ย สามหนึ่ง หนึ่งเฮ้ยอย่าเอาเลขหนึ่งไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ย เฮ้ย สามอัลลาเหมือนเดิมเลยเลขสิบสามเป็นเลขที่ไม่ชอบเลยครับเลขสิบสามเนี่ย โอ้ ไม่ค่อยจะถูกโฉลกกับมันนะ อุ้ยคูณห้าเลยว่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเพื่อน ปันพลือคูณห้าลงแบบนี้มันต้องมีอะไรโชค ปันพลือบ้าว เฮ้ยต้องมาอีกดิ ถ้าได้คูณห้าสักสามตัวสี่ตัวนี่แตกเลยนะครับ อุ้ย มาอีกหนึ่งไอ้เหี้ยมาแล้วทำเป็นเล่น เฮ้ยขออีกสักตัวดิวายอ่ะ เฮ้ยต้องลงอีกต้องลงอีกตัวหนึ่งนะเพื่อน อีกห้าหมุน ดอกนี้ได้อุ้ยคูณสองตกใจหมดกูฉันนึกว่าคูณห้าดอกนี้สวยเลยเพื่อนครับ เมกามาแล้วสามพันสามตัวก็สามตัวก็ได้อยู่นะเพราะคูณมันเยอะมากครับแต่มันต้องเรียงกันสวยๆคือมันต้องเรียงกันดีๆอ่ะ สวยเพื่อนผู้หญิงมาดิ คูณห้าไนท์สองพันเจ็ดร้อย สักตัวดิวายสักตัวดิเพื่อน โอ้โห โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวนะได้ลุ้นอีกหนึ่งดอกมึงเรียงกันดีๆเพื่อนมึงมาอยู่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามึงมาอยู่กับอัลลามะเต็มข้อไหมเพื่อน โอ้โหได้แค่เมกาว่ะ โอเคมาแตกไม้ที่สามอีกแล้วเพื่อนครับ เหมือนกันเลยกับบอมโบนันซ่า โอเคไปต่อ บัตรเองเข้าดีเว้ย ยังคงอยู่ที่ bet เดิมก่อนเพื่อนครับ ในเมื่อมันยังเข้า free spin ให้ก็ไม่รู้จะปรับ bet ทำไมนะ เดี๋ยวพอปรับ bet แล้วเกมมันเปลี่ยนนะครับจากที่เข้าจะกลายเป็นไม่เข้าเลยนะ จบหนึ่งร้อยอ่ะไปอีกหนึ่งร้อย มาอีกไหมวะ เดี๋ยวพอมันแตกแล้วมันก็จะไม่มาแล้ววะ มันร้อยเราซื้อแล้วหรือเปล่าเนี่ย <coughs> ค่อนข้างดึกแล้วนะครับใช้เสียงดังมากไม่ได้นะเพื่อนครับ ค่อนข้างดึกแล้วนะแต่คลิปนี้เพื่อนๆได้ดูพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงหรือไม่ก็บ่ายโมงนะสำหรับคลิปนี้ นะครับ พอหลายคนดูคลิป เฮ้ยทำไมเฮียบอกว่าดึกแล้วทั้งๆที่กูดูตอนบ่าย <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับว่า เล่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว อ่ะ ว่าไม่เข้าแล้วเพื่อนขยับเบ็ดเลยวะมา ร้อยห้าสิบ ยังคงปั่นเองเหมือนเดิมเพื่อนครับ กลับมาเท่าทุนแล้วล่ะสี่หมื่น เอาหน่อยสิเพื่อน อือหือ เมื่อกี้มึงยังเข้าถี่ๆให้กูอยู่เลยเนี่ย ถูกซื้อเองลาวันนี้เดี๋ยวพอซื้อเองไม่จ่ายลาเพื่อนครับกูดูทรงแล้วหน้าหมด ดูทรงแล้วหน้าหมด เฮ้ย อะไรวะเพื่อนๆครับ ไม่มาแล้ว ซื้อเลยวะมา หมื่นห้าก็หมื่นห้าไอ้เพื่อน ยัดหน้าไปทียัดหน้าไปดี หมื่นห้ายัดหน้าไปดี หนึ่งหมุนสามหมุนหนึ่งหมุน หนึ่ง อะไร อะไรวะ คูณสอง โอ้ย ช่วยมาทีๆได้ไหมเพื่อนวายอ่ะ สักห้าตัวหกตัวเลยเร็ว เร็วเพื่อน เออคูณห้า ดูดี โอ้แม่งแต่เหลือหกสปินแล้วว่ะ รีบมาอีกดีเพื่อนขออีกสักสองตัว เออเอา ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น ต้องเรียงดีๆไอ้เพื่อนไปอยู่หน้าหน้ามึงจะนอกบอกอยู่หน้าหน้าหูแตกเออ เอาได้อยู่ตรงนี้ nice ถ้าได้วายสักตัวสวยเลยมั้งครับสี่ตัว เออเรียงดีๆเพื่อน ขอตัวแพงๆหน่อยดี อึ๊บ จอบยันนอจอบ สองหมุน เอาวะ อีดีดี จอบไหมเพื่อน จอบจอบจอบเร็วลาวแปดพันห้า ไอ้ยา อะไรวะ วายมากระจุกกระจิกจังวะเพื่อน ไม่มาให้มันเต็มเต็มวะ นานแล้วนะที่เราไม่ได้วายแบบ ห้าหกตัวเพื่อนครับ แล้วแม่งก็ไม่เข้าแล้ว free spin กู แล้วเดี๋ยวยังเข้าดีอยู่นี่ มาเท งานเทเพื่อน อึ๊บ ดีๆเพื่อน ก่อนอื่น free spin ขอสักสิบห้าหมุนขึ้น สอง สาม หนึ่ง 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 หนึ่งอะไรอะละมาเอ้ยมา <laughs> โอ้โหเพื่อนครับ เนี่ยมันค้างที่สามตัวจริงๆเลยนะ หมดวะ แปดพัน มา แปดก็แปดไอ้เพื่อนออกซื้อไม่ได้แปดพัน เจ็ดพันห้าแล้วกันมะ โอ้โหมายากจังวะเพื่อน สิบสาม โดย เอาวะ มาแล้วหนึ่งอย่างรวดเร็ว มาเยอะดิเพื่อน เออมึงซ้อนสองลงมาแบบนี้ถูกต้อง very good very good เออ สายสี่ตัวเลยสัตว์ มาเด้ มึงไม่โดนกูไม้นี้มึงโดนกูไม้ไหนอูถามดิเพื่อนลูกเอเต็มระบบแล้วหนึ่งดอก ปางสองพัน ห้าตัวหกตัวมา อุ้ยสวยเรียงสวยงามไอ้เพื่อนแต่ตัวหน้าแพงเอ้ยตัวหน้าถูกถูก ยังไม่ตายวะเฮ้ย ไอ้เพื่อนมาอีกวาย เต็มเต็มไปเลยมึงอย่าค้างที่สี่ตัวนะเว้ย เหลือห้าหมุนเว้ยครับ สวยผู้หญิงสวยงามผู้หญิงเต็มกระดานนี่หว่า ปาง เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสี่ ไอตัวผู้ชายไม่มาเลยนะอุ้ยไอนี้แพงดิเซนเซลาวดีเซนเซลาวดี ยังไม่ซุยครับยังไม่ซุยครับพี่ยังไม่ซุยครับ ผู้หญิงลาว ไอตัวผู้ชายนี่ไม่ออกมาเลยเนี่ย โอ้มึงค้างที่สี่ตัวจริงๆด้วยนะวาย ไม่ยอมมาเพิ่มนะครับ สุดท้าย ได้ไหมดอกนี้ เซนเซลาวเจ็ดพันโอเคมึงดูมึงดูมันจบดิ สามพันสามร้อยสามสิบสาม <laughs> อะไรวะ เย็ดโน เลขโคตรเอี้ยเลยเพื่อนครับ สาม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 เลยเพื่อนเลขสามห้าตัว ปืน แล้วยังไงต่อทีนี้ช่วยบอกกูที ปั่นก่อนแป๊บนึงมา อ่า ไม่ต้องซื้อ สองหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งอย่าหนึ่งยาวอย่าหนึ่งยาวเออเออเอาสิบสี่หมุนอย่างนี้ไม่ได้มากสุดแล้ว ได้มากสุดแล้ว ส่วนใหญ่จะอยู่ที่สิบเอ็ดสิบสอง แต่กูว่าวายไม่มาเพื่อนครับ เฮ้ยคุณเออฮัลลามาเอ้ยมาเอ้ยมา <laughs> แตกลาวกูว่ายันโนมาอยู่ที่เบ็ดเจ็ดสิบห้านี่เอง มึงมาอยู่ที่เบ็ดเจ็ดสิบห้านี่เองไงเพื่อน ในที่สุดเราก็หากันจนเจอเพื่อนครับหากันจนเจอ โอเค สี่ตัวแล้วยาวไปเลยเพื่อน เพิ่มพลังคอก่อน โดนกูแน่มึง ผางเลิกเลิกเลยเลิก ได้เลิกแล้วเพื่อนครับไอ้นี้ สวย แต่ขอวายเพิ่มอีกสักตัวได้ไหม หลุดมาสักห้าตัวได้ไหมเพื่อน โอ้โหแม่งมาเรียงกันตัวเฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาได้อยู่เพื่อน ขอสักตัวสองตัวเร็วมา ไอ้ยา โอเคห้าตัวแล้วมึงเตรียมตัวตาเย็ดนอกขี้แตกขี้แตนกูบอกเลยงานนี้ ขี้แตกขี้แตน เรียงกันดีๆเพื่อน มาเลยดิหกตัวไปเลยเพื่อน โอ้โหแม่งตัวหน้ามันอุบาทเพื่อนครับ อย่าเรียงซ้อนกันแบบนี้ดิ เรียงดีๆดิเพื่อนโอ้โหมึงเรียงอะไรของมึง โอ้พอวายเยอะแล้วแม่งก็ไม่ให้กูสุดท้าย แลมันเรียงนะ ไอชาติหมาไม่ใช่ชาติหมาเพื่อนครับไอชาติหมาเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเอาถือว่าของฟรี โอ้กลับมาเท่าทุนซะงั้น เหมือนจะซุยนะครับ ใครเห็นก็ว่าซุยอ่ะแต่พี่ไม่ซุยอ่ะ พอ ดูดิว่าจะเข้าอีกไหมนะถ้าไม่เข้าเฮียก็พอแล้วเอา สี่หมื่นได้ทุนคืนเลิก กำลงกำไรช่างแม่ม ค่อยว่ากันใหม่ ง่วงนอนแล้ว เฮ้ย มาอยู่ที่เบ็ดเจ็ดสิบห้านี่เองนะ เล่นเบ็ดร้อยเบ็ดร้อยห้าสิบอยู่ตั้งนานนะครับ ซื้อสองร้อยแม่งก็ไม่แตก ไม่มาแล้ว โอ้ยโอ้ยทำไมมันรัวจังวะ พอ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 โอ้ยยังไม่ลั่นกู ลั่นเฉยยังมันเลขไม่กลมพ้นอ๋อไม่เป็นไรเพื่อนครับช่างมัน มือพี่ลั่นไปเองอ่ะโนโนโอเคเพื่อนครับขอตัวลาไปนอนก่อนเฮ้ยลืมประกาศผลเพื่อนครับเดี๋ยวเคลียร์ประกาศผลคลิปหน้านะ นะไอช่องนี้ ที่ว่าเล่นเกมคลีโอไอคลีโอพัตตาแตกใช่ไหม Secret of Cleopatra เดี๋ยวรอประกาศผลคลิปหน้าแล้วกันเพื่อนๆครับ นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับเพื่อนๆบายสลามัจู